สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะ วันนี้เอาใจสายที่ชอบเสี่ยงดวงค่ะ เสี่ยงดวงแบบถูกกฎหมายแถมเป็นเงินออมในตัว รายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ทางธนาคารออมสินนะคะ สามารถเปิดบัญชีและซื้อฉลากดิจิทัลด้วยตัวเองง่ายๆนะคะ ผ่านแอป mymo นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะว่าฉลากดิจิทัลเนี่ยคืออะไรนะคะ คือฉลากออมสินพิเศษที่ผู้ใช้บริการสามารถทำรายการฝากถอนและก็ตรวจสอบข้อมูลฉลากดิจิทัลและตรวจสอบเงินรางวัลฝากนะคะ ผ่านช่องทางบริการ Mobile Banking หรือ mymo นั่นเองนะคะ สามารถตรวจด้วยตัวเองค่ะ ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวก และเพิ่มช่องทางการบริการให้กับลูกค้า เมื่อมีการถูกรางวัลฉลากยอดเงินรางวัลจะถูกโอนเข้าบัญชีคู่โอนที่ผูกไว้กับทะเบียนฉลากดิจิทัลและเมื่อฉลากครบอายุระบบจะทำการโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้ากับบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะการเปิดบัญชีฉลากออมสินพิเศษดิจิทัลด้วยตนเองบน mymo นะคะ คุณสมบัติมีอะไรบ้างนะคะ จะต้องเป็นผู้ใช้บริการ Mobile Banking หรือ mymo นะคะ วิธีการใช้บริการคือผู้ใช้บริการสามารถเข้าได้ที่เมนูฉลากดิจิทัลและเลือกเปิดบัญชีฉลากดูขั้นตอนการเปิดบัญชีฉลากดิจิทัลนะคะ เดี๋ยวทางช่องจะขึ้นให้นะ ข้อมูลที่ต้องใช้ได้แก่หมายเลขบัตรประชาชนทั้งด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังบัตรเลยสำหรับเงื่อนไขการใช้บริการนะคะ ผู้ใช้บริการสามารถเปิดบัญชีฉลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ท่านต่อ 1 บัญชีเท่านั้นค่ะ ระบบกำหนดให้บัญชีหลักเป็นบัญชีคู่โอนเงิน ทั้งเงินต้น ดอกเบี้ย เงินรางวัลโดยอัตโนมัตินะคะ กรณีที่ผู้ใช้บริการมีความประสงค์จะเปลี่ยนแปลงข้อมูลบัญชีคู่โอน สามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่ธนาคารออมสินสาขาค่ะแล้วก็การยกเลิกการใช้บริการ Mobile Banking นะคะ ไม่มีผลในการปิดบัญชีฉลากออมสินพิเศษดิจิทัลค่ะ เงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนง่ายๆนะคะสำหรับการซื้อฉลากดิจิทัลผ่านมือถือนะ ก็เข้าไปในแอป mymo ก่อนเลยค่ะ กดเข้าไปนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เลือกคำว่าฉลากดิจิทัลนะคะ ขั้นตอนที่ 2 เปิดบัญชีฉลากดิจิทัลค่ะแล้วก็ไปขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็ให้เลือกกรอกเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็เลือกคำว่าถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ตรวจสอบและก็ยืนยันความถูกต้องของข้อมูล ขั้นตอนที่ 5 อ่านและก็กดยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขของการใช้บริการนะคะ ข้อที่ 6 กดรับรหัส OTP ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 7 นะคะ กรอกรหัส OTP ที่ได้รับทาง SMS แล้วก็กดยืนยันเพื่อใช้การบริการค่ะ ขั้นตอนที่ 8 ระบบจะแสดงหน้าจอเปิดบัญชีสำเร็จ สามารถฝากฉลากออมสินพิเศษดิจิทัลได้ทันทีค่ะ ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะ เอาใจสายที่ชอบลุ้นรางวัลนะคะ ดีไม่ดีอาจจะได้รางวัลใหญ่โดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ ถ้าไม่ถูกรางวัลเราก็ยังได้ดอกเบี้ย ถือว่าเป็นเงินฝากเงินออมไปในตัวค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์ไปให้คนอื่นได้รู้เนาะ ก็ครั้งหน้าจะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารอะไรอีกฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ